ครับผมสวัสดี FC เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน วันนี้มาติดตามรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางปู่วัดป่าอุดรครับผม มาได้มาแล้ว สิเป็นตัวใด สิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ เอากราบนมัสการปู่ ครับผม
เจริญพร เจริญพร
เอาพี่น้องเนาะ มาตามต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปู่วัดป่าอุดรนะครับเด้อ เนาะ
โอ้ย ก็ฝันหม่องที่ปู่ฝันเห็นนี่ก็โดยมากมันจะแม่นโลดนะ
ครับ
งวดนั้นก็มีดปาดหัวควายเนาะ
<laughs>
ควายว่าท่านตายก็ตีเป็นศูนย์แล้ว มันออก 14 ก็ครับคน จำได้บ่
ครับผม
งวดนั้นล่ะ หม่องนี้ล่ะ หม่องที่ว่าถุงปุ๋ยพันคนนี่ล่ะ
โอ้
สามคนนี่ล่ะ พอใส่สามคนนี่ล่ะ
ครับ
ถุงปุ๋ยพันคนนี่ล่ะ พันมันพันผู้เดียว รถหมุนน่ะนะ มันหมุน เสียกเกี่ยวใส่กับถุงปุ๋ยพันเขาหันเขาหันเขาน่ะ เออ ตายแล้วเนาะบัดนี้ว่าซั่นเนาะ
เออ
พอใส่มาสามคนละมันพันผู้เดียวนะ
ครับผม
กูก็ว่ามันตายแล้วก็ บัดนี้โจมบอกมาก็มามุ้ยเบิ่งบัดนี้
<laughs>
เอ้า มันคือฟื้นขึ้นมาบัดนี้ซั่นเนาะ โอ้ย มันบ่ตาย มันบ่มีศูนย์เนาะซั่นเนาะ
เออ
โอ้ย คันแม่นมันบ่ฟื้นขึ้นมานี่
เออ คือตาย
เต็มเลยแหละเนาะ
อากรากเลย
903 โอ้ย บ่มีหม่องฟิวเลย
<laughs>
เออ
โอ้
อันนี้ปู่เพิ่นว่า เอ้า 953 เนาะ ทั่วมันบ่ตายเนาะ
มันบ่ตาย
เอาหาใส่ซะแล้วบัดนี้
ครับผม
นี่ว่าจังได๋จังฟื้นขึ้นมาหมอกกอกบัดนี้นะ
<laughs>
เออ
เออ โอ้ ถือว่าแม่นอยู่พี่น้องเนาะ เออ ผิดแต่ว่าพัน มันพันปู่
ฮะ
มันพันหน้าพันหลัง
เออ มันเกี่ยวเกี่ยวก็เลยว่ากอ
เนาะ
แม่นบ่ล่ะเกี่ยว
ครับผม
คันมันเด็ดสโมเลนี่ก็ โอ้ย ศูนย์
เออ
เต็มเต็มเลยวันเดียว
สามตัวเต็มๆเลยแล้วเนาะ
ฟื้นจ้องงองมาวันนี้แม่หาเอ้ย
เออ
โอ้ย เรานำหาตัววันนี้
เอาไม้ปู่ เอาไม้งวดนี้เนาะ ผู้ใด FC
มันเป็นจังซี่ล่ะ คันปู่ฝันนั่นน่ะ แม่นโลดวันเดียวเว้ย กับเพ่งเอาคือจังว่านั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าหลายงวดแล้วเฮาบ่ได้เพ่งเนาะ
ครับ
เพ่งนี่ก็งวดนั้นก็เป็นเอาสองอัน สองหางก็ตัวไอ้เต็มๆเนี่ย งวด
เนี่ยนะปู่
095 เห็นไหม
ค่ะปู่
เออ ปู่ก็ว่าเลข 5 คือเลข 3 แท้นะ ปู่เลยว่า อ้าว หางเดียวนะ จังได๋มาอีหลีจังซั่นล่ะ มันเป็นจังได๋คือจังนั่นวะ
พี่น้องเนาะ ก็สำหรับงวดประจำวันที่ 1
ค่ะ
เอาเลขคุณปู่กันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามื้อนั้นให้ลูกศิษย์ลูกหาเขามาหานะ
โอ้
พ่อสม
ค่ะ
โอ้ โอ้ ให้
เพิ่นก็
พ่อสมมาแล้ว
ก็เลยเอิ้นเพิ่นพ่อสมล่ะ เพราะว่าเพิ่นอายุหลายกว่าเนาะ
ครับผม
ก็เลยแต่เพิ่นเป็นมาขอเป็นลูกศิษย์ลูกหาปู่นี่ล่ะ ว่าอยากมาซอยปู่นี่ล่ะ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าก็มายามใดก็คือยังมีแต่หลุด ปู่ก็บอกเด้ มามื้อนั้นเพิ่นก็บอกเด้ คันผู้ใดเห็นในคลิปก็สิรู้อยู่ เพิ่นว่าก็อย่าตรงหลาย เพิ่นบอกน่ะ มันนั่นน่ะ มันตำตอตำหยังเพิ่นบอกไว้นะ เพิ่นก็ให้ 64 มันก็ออก 65 เด้เนาะ
ค่ะ
เออ
ก็แต้มเดียวนึงไหม
แต้มเดียว
คันบนก็ 32 329 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แน่ มันก็ 29 มันก็ 19 นี่แหม เขาก็จับออกเด้สองตัวแม่นบ่ล่ะ
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
เออ สองตัวเขาก็จับออกอยู่นั่นล่ะ อันละแต้มแหม
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็บอกคือกัน เพิ่นบอกว่าให้ขึ้นให้ลงนำ แล้วแต่ว่าตัวล่างนี่เพิ่นบอกให้จับออกสองหางเลย
โอ้ ระบุเลย
ระบุเลยบอกว่าวันนี้ต้องขึ้นต้องลงสิ เพิ่นบอก
โอ้
ที่จะพากันตรงหลายจังซี่นะ
ครับผม
โอ้ย ปู่ก็ว่า ก็ โอ้ย ก็พวกคนซื่อเนาะ คนซื่อเนาะ ปู่ซั่นดอก ปู่ให้จังซี่ เอาตามปู่นี่แหละซั่นดอก
ครับผม
ก็บอกเอฟซีเพิ่นนำว่าซั่น ว่าให้ขึ้นให้ลง คนเฮามันบ่รวยพร้อมกันนะ
ครับผม
ปู่ก็เน้น 64 วงกลมแดงหมดเนาะเม็ดเดียวพร้อมในวันนั้นเลย
ค่ะ
แต่ว่าอัน 82 28 เฮาบ่ได้นั่นครับของยาเนี่ยแม่นบ่ล่ะแต่ว่าตัวเน้นให้คือ
ครับ
64 นะ 4 โมงแลงมา โอ้ย 65 โอ้ย
<laughs>
แต้มเดียว
โอ้ แต่ว่างวดนี้ได้มาแล้วว่าปู่
ได้มาแล้ว เอาลงตัวเลขเด้อ ปู่สิบอกเด้อ
เอา ฟังไปนำกันพี่น้อง
เพิ่นบอกว่า 836 เม็ดเดียว
โอ้
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้กลับนำ ให้กลับนำ ให้ขึ้นให้ลงนำว่าซั่น
เออ ให้หมุนอยู่ในหั่น
เออ หมุนอยู่ในหั่น
836 เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นบอกว่าหกประตูเอา
638 386
กลับ ซั่นแหละ บ่ให้เขียนหลายตัวนะ ปู่จะบ่ให้เขียนหลายตัวให้ มันจังไว้เม็ดเดียวอีหลีวันเลย
ให้อยู่ในหั่นเลย
แต่ว่าฟังความเว้าปู่นำวันเลย
ครับผม
เอฟมิน
มา
เอฟซี
ครับ
ที่เบิ่งอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวฟังความเว้าปู่นำ
ครับ
อันนี้คือเพิ่นให้คำแรกเนาะ นี่เพิ่นให้คำแรก แปด เดี๋ยวพ่อสิบอกเด้อว่านั่น เพราะว่าปู่ให้ตรงๆเด้อลูก ขอเอาเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว
ค่ะ
นะ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเอาฟังเด้อ พ่อสิบอกว่านั่น 836 ว่านั่นว่า
เ
พิ่นก็เลยบอกว่าให้กลับหน้ากลับหลังนำ
ครับผม
คันนั้นก็ตอนว่าเลขสองตัวจังว่าให้ขึ้นให้ลงดอก แต่ว่าตอนเลขสามตัวบอกว่าให้กลับหน้ากลับหลัง
โอ้ สามตัวนี่ให้กลับ
ให้ปิ้นหน้าปิ้นหลังนะแต่ว่าปิ้นหน้าปิ้นหลังนี่คือจะเป็นละหกประตู
ครับผม ครับผม
ให้หกประตู แล้วบัดนี้ก็เพิ่นก็บอกว่าล่างนี่บัดนี้ เอา
ล่าง
สองตัว สองตัวล่าง
อันล่างบัดนี้ เอาล่าง
เอาบน 836 ให้กลับเอาไว้พี่น้อง ให้ปิ้นเอาเพิ่นว่า
บัดนี้ล่าง บัดนี้ล่างคือ 60 50
โอ้
ล่าง บอกบนบอกล่างเพิ่นเลย แยกคือเก่าน่ะของปู่ 60 50 นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าให้ยับแก็บจังซี่นะ
โอ้ พี่น้อง
แต่ว่าคันจังปู่ว่านี่ 0 กับ 1 มันตัวเดียวกันเด้ คันเพิ่นบอกว่ายับแต้ม อาจจะเป็น 61 51 ที่ก็ได้เด้
เออ เพิ่นยับหลัก 10 เฮายับหลักหน่วยซะ
แม่น 0 นี่มันกับเลข 1 ตัวเดียวกันเด้
แม่นปู่
เออ แต่ว่าตัว 6 กับ 5 เพิ่นยับให้แล้ว
เออ เพิ่นยับไปแล้วเด้
เออ แต่ว่าตัว 0 นี่ 1 แน่นอนจังซี่นะ เพราะว่าคันแม่นยับนะเพิ่นบอกว่าให้ยับนะ
เออ โอ้
แต่ว่าก็ฟังความเว้าปู่นำ มันสิเป็นหลายตัวเนาะ ฟังไว้ เออ เพราะว่าแนวเอาแต่ 60 50 ออกมา 51 61 นี่
เอาเขียนตัวน้อยๆ ไว้ เอา
ตัวกันไว้ติ
ตัวกันไว้ บ่นั่น เพราะว่าเพิ่นบอกเด้
เพิ่นบอกเด้ เพิ่นบอกว่าให้ยับเด้
เพิ่นบอกให้ยับเด้
เออ
เนาะ
เออ
ก็ต้องยับไว้แล้ว
เออ
เนาะพี่น้อง
เออ
นั่น
ต้องยับแต้ม
โอ้ เพิ่นให้บนสามตัวเม็ดเดียวพร้อม
แต่ว่าผู้น้องผู้หลานนั่นมามื้อนั้นที่มาขอเพิ่นมัน เขาได้เด้ ที่ว่าดอกบัวเก้าดอกนั่นน่ะ
ค่ะปู่
เขาได้ตั้ง 40,000 พุ้นน่ะ ดอกบัวเก้าดอก มันก็อันเก้าอยู่แล้วมันล่ะ
ค่ะ
เขาตีว่าดอกบัวดอกหนึ่ง อันเก้าดอกนี่ เขาว่าอันดอกมันนี่เป็นศูนย์ว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
มันเขาตีใส่ดู ดวงเขาสิได้เห็นบ่
โอ้
เขาตีเขาได้เป็นสามตัวตัวเลย 091
มา งวดละ 09
เออ ดอกบัวนี่เขาตีว่าเป็นหนึ่งว่าซั่นเลย เก้ากับเก้าอยู่แล้วนะ
ค่ะ
นี่แหละพวกเขาเจ้าสิมีดวงนะ เขาเจ้าฟังว่าเอาปัญหาเพิ่นดีกว่าว่าซั่น แต่ว่าตัวที่เป็นไทยตัวเลขนี่มันหลุด 329 แม่นบ่ล่ะเพิ่นให้
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าเพิ่นบอกว่าพอจะขอดอกบัว ครับ ดอกบัวเก้าดอกนะ
ค่ะ
นี่ล่ะเขาตีเอาตัวนี้เลยนะ ตีเอาตัวปัญหานี่เลย เพิ่นได้ 40,000 กว่า
โอ้
ว่ามื้อใดปู่อัญเชิญได้มื้อนึงสิมาซื้อของมาให้ปู่ ซื้อผลหมากรากไม้มา
มาร่วม
เพิ่นว่ามาร่วมปู่นะ
ครับ
เพิ่นได้นำ 40,000 งวดนั้นนะ
ครับผม
หลานนี่ละ หลานนี่ละ เขาบอกไว้แล้วว่ามื้อใดคือหลวงพ่อได้มื้อนั้นบอกโลด เดี๋ยวสิซื้อผลไม้มาสมทบมาร่วมบุญนำว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยว่า โอ๊ย บ่ทันได้แล้ว หลุดงวดหนึ่งสองงวดสามงวดมาแล้วซั่นเนาะ มีแต่หลุด มีแต่สุยอยู่นี่ซั่นเนาะ วังหนึ่งหั่นเพิ่นสิให้ได้อีหลีก็ยังฟื้นขึ้นมาอยู่
เออ
ผู้หนึ่งล่ะว่าสิเอาศูนย์ใส่แล้วตายแล้ว มันศูนย์คักๆ บัดนี้เนาะ
นั่นแน่นิ่งซะติ
ว้าย เสียกลัดเนาะ ตายแล้วบัดนี้ ว่าเพิ่นก็ว่าตายแล้วเนาะ บัดมื้อออกเลยยัง
เออ
ฟื้นป่องงองมาว่านี่ก็หานั่นตัว ก็เปิ้นโดนแล้วบัดนี้ โอ้ย
โอ้
กูก็จักสิว่าจังใดเนาะ เอาความฝันเนาะ
ครับผม เอาก็นี่ละปู่
เออ วันนี้
เนาะ ก็คือเบื้องต้นก็คือได้มาจังซี่แหละ
นี่ล่ะ แต่ว่าอันเพิ่นเป็นปัญหานั่นเพิ่นว่าบ่เอาน่ะมัน
ฮะ
มัน 34 นี่เพิ่นว่าก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่เอาน่ะมันแม่นบ่ตัว
อันใดปัญหาอันใด
ปัญหา
อันใดชุดเดียวนี่บ่
ในชุดล่างนี่ล่ะ ในชุดล่างนี่ล่ะ
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยล่ะ
เพิ่นว่า 32 หรือ 34 เนาะ บัดนี้เนาะ เอ๊ะ ตัวนี้ปู่ก็จำบ่ได้เนาะ เพิ่นลืมฟังอยู่ในคลิป บ่ได้เขียนไว้
ครับ
ตัวนี้ก็ว่าได้อยู่ว่า 32 นี่บ่ 32 เลยเลย
โอ้
ว่ามัน 32 นั่นล่ะ แต่ว่าคันฟังในคลิปมีอยู่ ฟังในคลิปมีอยู่ ปู่บ่ได้จำบ่ได้นะ ปู่บ่ได้เขียนไว้
ค่ะ
ว่ามัน 32 ตัวนี้ 32 พอก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่เอา คำว่าตัวบ่เอานี่เด้มันสิมา อันนี้มันอาจเพิ่นจะเว้ากลับกันนะ เอาเขียนไว้อีกตัวนึงก็ได้
32 นะปู่
ว่ามัน 32 นั่นล่ะ คันปู่ฟังบ่ผิด
32 บ่เอาก็ได้ว่าซั่น
ถ้า 32 นั่นล่ะ ว่ามัน 32 นั่นล่ะ
โอ้
ปริศนา
เป็นปริศนาเนาะ
ปริศนาพี่น้อง
จัดไว้ เนี่ย
เครื่องหมายเควสชันมาร์ก
โอ้ย
ปริศนาเนาะ
ปริศนา เพิ่นสิว่า 329 อีก
329 แล้ว
เนาะ แล้วไปใส่หยัง
แต่ว่าตัวคำปัญหาเพิ่นนั่นเพิ่นว่า
ไม่ได้ใส่กับบอกว่า
ตัวคำปัญหานั่นเพิ่นว่าอันจังซี่ ดอกไม้เจ็ดสี
ดอกไม้
แล้วก็อีหยังสามนั่นบ่ เดี๋ยวเขียนอีกตัวหนึ่ง มันสิมี เพิ่นว่าดอกไม้ เขียนทั้งรอเลขสามตัวพี่ก็ได้ เออ เพราะว่ามันบ่รู้ว่าจะเป็นบนเป็นล่าง เขียนเทิงก็ได้ตัวนี้
ค่ะ
73
73
เออ เพิ่นว่าดอกไม้เจ็ดสี แล้วก็พวงมาลาสามดอก สามดอก สามพวงนี่ล่ะ สามพวง เออ นี่ล่ะ อันนี้เป็นคำปัญหาเพิ่นนะ
ปัญหา
เออ อันคำปัญหาเพิ่น นี่ล่ะ
อันนี้เป็นปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ สองชุดนี่เนาะ 73 นี่แหละกับ 32 เป็นปัญหา
เอาไปใส่นำกัน เอา 33 ไปใส่นำกัน
เป็นปัญหาพี่น้อง
ปัญหา
เพิ่นว่าบ่เอา คำว่าบ่เอานี่ มันสิแม่นจังซี่นะ ปู่ว่า มันสิปิ้นกลับกันนะ
เขียนเลยบ่เอาก็ได้นี่เพิ่นว่านี่ แม่นบ่ปู่
แม่น เพิ่นว่าตัวนี้
เขียนใส่เลยนี่บ่เอาก็ได้ นี่
เพิ่นว่าบ่เอา 32 ปู่ว่ามันสิมาตัวบ่เอาแต่นี่เดียวนี่ เออ
เออ นี่แหละ
32 เพิ่นว่าบ่เอา
เอาให้ นี่ละ พิจารณาเบิ่งเอาแล้วเนาะพี่น้อง เป็นปริศนา
แต่ว่าเพิ่นว่าได้อยู่ แต่ว่าบ่เอาสิ
เพิ่นบอกจังซี่เด้
เออ เพิ่นบอกจังซี่เด้แต่ว่าปู่เลยเข้าใจว่าคำว่าบ่เอานี่มันสิมาจังซี่นะ
เนาะ
เฮาลักษณะแปลกลับของเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
เออ แล้วก็ดอกพวงมาลัยเจ็ดสี แล้วดอกมาลาอีหยังเพิ่นว่าเนี่ย สามดอกหรือสามอันนี่ล่ะ ที่คนขออะนะ ผู้ว่าอาจจะมาตัวนี้นำคือกัน เพราะว่าโดยมากเพิ่นจะบังแบบออกมาปัญหาสินะลักษณะเพิ่นให้นะ
ครับผม
เฮาฟังเบิ่งนะ นี่ล่ะ อันนี้เป็นผู้แปลให้เด้อนี่เด้อเพราะว่า
ครับผม
61 แล้วก็ 51 นี่ แม่นผู้แปลว่า
ขึ้นลง
ต้องฉลาดนำ เพิ่นบอกว่าน่ะ ให้ใช้ปัญญาหรือใช้สมองนำนะ
ครับผม
เฮาจะเป็นนั่น นี่ล่ะ ก็คือจังว่าบ่เอานั่นล่ะ ฟื้นขึ้นมาเป็นศูนย์
ว่า
ศูนย์บ่มีดอกว่าซั่น ฟื้นขึ้นมาเป็นห้า เห็นบ่นั่น
เออ
โอ้ย กันมันเอาใส่นี่ เต็มเต็มหมดเลย
เต็มเลยเต็มตัว
เอ้ย
เอาครับผมเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้เป็นแนวทางครับผม สามตัว 836 สองตัวล่าง 6050 ครับผมเนาะ เน้นๆ งวดนี้ปู่วัดป่าอุดรเนาะ ให้พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางพี่น้องเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง มหาเฮงพาม่วน สวัสดีครับ